วิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนบ้านกะดาด ด้านการนิเทศติดตามและประเมินผลของสถานศึกษา เรื่องการนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกะดาด โรงเรียนบ้านกะดาดตั้งอยู่ที่ตำบลโคกยาง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ผู้อำนวยการชื่อนางสาวนฤมล รำจวน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษามีจำนวน ยี่สิบ คน นักเรียน สองร้อยสี่สิบห้า คน จัดการศึกษาในระดับอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียนบ้านกระดาษ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี การระดมความคิดระหว่างคุณครู และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เราพบสภาพปัญหาอยู่ ห้า ข้อ คือ หนึ่ง ผลการประเมิน อาร์ ที ชั้นป หนึ่ง และ เอ็น ที ชั้นป สาม ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สอง โรงเรียนขาดแคลนครูบางกลุ่มสาระการเรียนรู้ สาม คุณครูขาดความรู้ด้าน ไอ ซี ที และการวิจัยในชั้นเรียน สี่ ครูบางท่านขาดความกระตือรือร้นในการทำงาน ห้า การเบิกจ่ายงบประมาณมีความล่าช้าหลายขั้นตอน จากสภาพปัญหาดังกล่าว โรงเรียนจึงหาแนวทางในการแก้ปัญหาและการพัฒนา โดยดำเนินการประชุมคณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อร่วมกันกำหนดกรอบแนวทางในการแก้ปัญหา แล้วดำเนินการเรียงลำดับสภาพปัญหาได้ดังนี้ สภาพปัญหาในลำดับที่หนึ่ง คือการเบิกงบประมาณมีความล่าช้า ลำดับที่สอง ครูขาดความรู้ด้าน ไอ ซี ที และการวิจัยในชั้นเรียน ลำดับที่สาม ขาดแคลนครูบางกลุ่มสาระ ลำดับที่สี่ ครูบางท่านขาดความกระตือรือร้นในการทำงาน จากนั้นโรงเรียนกำหนดแนวทางในการแก้ปัญหาและการพัฒนาดังนี้ หนึ่ง ผลิตสื่อจากเศษวัสดุเหลือใช้ สอง คุณครูที่มีความเชี่ยวชาญ ช่วยสอนเพื่อนที่ยังขาดความเชี่ยวชาญทางด้าน ไอ ซี ที และการวิจัยในชั้นเรียน สาม คุณครูออกเยี่ยมเพื่อนครูเพื่อร่วมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กัน และหลังจากนั้นโรงเรียนกำหนดกรอบในการดำเนินงานเพื่อแก้ปัญหาด้วยกิจกรรมตามโครงการนิเทศภายในสถานศึกษาโรงเรียนบ้านกะดาด การดำเนินงานตามกรอบการปฏิบัติงาน กระบวนการนิเทศภายในโรงเรียนบ้านกะดาด หลังจากจัดกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อกำหนดสภาพปัญหา กำหนดแนวทางการแก้ปัญหา สร้างกรอบแนวคิดในการพัฒนา โดยดำเนินการในสองวงรอบ คือ การดำเนินการในวงรอบใหญ่ และการดำเนินงานวงรอบเล็ก ในวงรอบใหญ่จะดำเนินการตามแผนภาพดังนี้ ในวงรอบใหญ่จะดำเนินการ หก ขั้นตอนด้วยกันคือ ขั้นที่หนึ่ง ประชุมเตรียมการก่อนการนิเทศ ขั้นที่สอง เตรียมการนิเทศตามขั้นตอนระยะเวลาและใช้เครื่องมือตามกำหนด ขั้นที่สาม นิเทศตามกระบวนการนิเทศภายในของโรงเรียนบ้านกระดาษ ขั้นที่สี่ สะท้อนและสรุปการนิเทศ ขั้นที่ห้า ปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินการ ขั้นที่หก สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการนิเทศระดับต่างๆ จากวงรอบใหญ่ในขั้นที่สาม ขั้นตอนการดำเนินงานนั้น แบ่งเป็นวงรอบเล็กอีก ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหา ขั้นที่สอง วางแผนกำหนดทางเลือก ขั้นที่สาม สร้างเครื่องมือประเมิน ขั้นที่สี่ ปฏิบัติการนิเทศภายในห้องเรียน ขั้นที่ห้า ประเมินและรายงานผล เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับคณะครู โรงเรียนบ้านกระดาษจึงดำเนินการนิเทศภายในในทุกเดือน ตามกระบวนการ ดี บี ที ดี ดี หมายถึงการนิเทศโดยผู้อำนวยการ บี หมายถึงการนิเทศโดยคณะกรรมการ ที หมายถึงการนิเทศโดยเพื่อนครูด้วยกัน และ ดี หมายถึงการนิเทศโดยผู้อำนวยการ สามารถอธิบายรายละเอียดได้ดังนี้ ในทุกสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสอง ของเดือน โรงเรียนจะดำเนินงานนิเทศงานสี่ฝ่ายโดยผู้อำนวยการ ทุกสัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสอง ของเดือนเช่นเดียวกัน โรงเรียนจะดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนการสอนและห้องเรียนมาตรฐานโดยคณะกรรมการ หลังจากนั้นโรงเรียนดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนการสอนและห้องเรียนมาตรฐานโดยเพื่อนครู ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะจัดในสัปดาห์ที่สาม และโรงเรียนดำเนินการนิเทศห้องพิเศษโดยผู้อำนวยการ ซึ่งโรงเรียนจะดำเนินการในสัปดาห์สุดท้ายของเดือน ผลการดำเนินงานนิเทศภายในโรงเรียนบ้านกระดาษ โรงเรียนบ้านกระดาษดำเนินงานตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนกระทั่งถึงปัจจุบัน สำหรับการรายงานผลนั้น โรงเรียนสามารถรายงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดังนี้ ผลการนิเทศงานสี่ฝ่ายโดยผู้อำนวยการ โดยสรุปคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดห้าสี่ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม จำแนกเป็นงานวิชาการร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม งานบริหารบุคลากรร้อยละ เก้าสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม งานบริหารงบประมาณร้อยละ เก้าสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม งานบริหารทั่วไปร้อยละ เก้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ อยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผลการนิเทศการจัดการเรียนการสอนและห้องเรียนมาตรฐานโดยคณะกรรมการ โดยสรุปร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด อยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผลการนิเทศการจัดการเรียนการสอนและห้องเรียนมาตรฐานโดยเพื่อนครู โดยสรุปร้อยละ เก้าสิบห้าจุดแปดสอง อยู่ในระดับยอดเยี่ยม ผลการนิเทศห้องพิเศษโดยผู้อำนวยการ โดยสรุปร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่สอง อยู่ในระดับยอดเยี่ยม การสะท้อนผลจากการดำเนินงานนิเทศภายในสถานศึกษา มีดังนี้ หนึ่ง การนิเทศงานสี่ฝ่ายโดยผู้อำนวยการ สะท้อนผลพบว่าทั้งสี่ฝ่ายปฏิบัติงานอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีความถูกต้องตามหลักการบริหารงานสี่ฝ่าย สอดคล้องกับบริบท เหมาะสมกับงบประมาณและมีความเป็นไปได้ในการปฏิบัติงาน สรุปอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สอง การนิเทศการจัดการเรียนการสอนและห้องเรียนมาตรฐานโดยคณะกรรมการ พบว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและห้องเรียนมาตรฐาน เป็นไปตามตัวชี้วัดและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง สรุปผลอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สาม การนิเทศการจัดการเรียนการสอนและห้องเรียนมาตรฐานโดยเพื่อนครู การสะท้อนผลพบว่าการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและห้องเรียนมาตรฐาน เป็นไปตามตัวชี้วัดและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง การสรุปผลอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สี่ การนิเทศห้องพิเศษโดยผู้อำนวยการ การสะท้อนผลพบว่าการพัฒนาห้องพิเศษเป็นไปตามตัวชี้วัดและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การสรุปผลอยู่ในระดับยอดเยี่ยม จากกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษาโรงเรียนบ้านกระดาษ พบข้อควรปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินการ คือการดำเนินการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนนั้น ควรจะมีไปอย่างรวดเร็ว และควรมีการประกวดห้องเรียนคุณภาพอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ควรส่งห้องเรียนคุณภาพในระดับโรงเรียนเข้าร่วมประกวดห้องเรียนคุณภาพในระดับเครือข่ายต่อไป ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านกระดาษได้ส่งห้องเรียนเข้าสู่การประกวดห้องเรียนคุณภาพในระดับเครือข่าย และผลการประกวดพบว่า ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวนสองห้องเรียน และได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับสี่จำนวนหนึ่งห้องเรียน สำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านกระดาษกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินงานนิเทศภายในสถานศึกษา การดำเนินงานดังกล่าวเป็นไปตามกระบวนการอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ